สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นำเสนอสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 10 มกราคม 2565 ก็ออกไปแล้วนะครับสำหรับผลหวยลาววันที่ 7 มกราคม 2565 นะครับ ผลรางวัลออก 16011 นะครับ สูตรวิ่งตัวเดียวของเราหลุดนะครับ น่าเสียดายนะครับ ถ้าเรา ได้ 1 ก็จะได้ 3 ตัวตรงนะครับ 3 ตัวนะครับ สูตรที่ 2 เข้าเลข 0 นะครับ สูตรที่ 3 เข้า 0 กับ 1 สูตรที่ 4 เข้าเลข 6เราก็จับนะครับ เน้น 2 กับ 0 นะครับ วิ่งรูทนะครับ มา 0 จับเน้น 0 3 0 4 0 5 0 6 นะครับ มา 06 นะครับ แล้วก็ 2 3 2 4 2 5 2 6 2 ตัวนี้เป็นชุดกันนะครับ 3 ตัวนะครับ 206 นะครับ แต้มเดียวนะครับ น่าเสียดาย ส่วนตัวกันนะครับ 291 นะครับ มาเอาใหม่นะครับงวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปจะนำเสนอทั้งหมด4สูตรนะครับ เป็นสูตรเก่า3สูตรนะครับ แล้วก็สูตรใหม่1สูตร สูตรที่1นะครับ เราจะใช้หลักร้อยนะครับ บวกด้วยหลักหน่วย และบวกด้วย4คงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่1บวกเพิ่มไปอีก1เป็นเด่นตัวที่2นะครับ1บวก4เป็น5 5บวก4เป็น9นะครับ9บวก1เป็น10ใช้0ได้9กับ0นะครับ สูตรที่2เราใช้หลักพันบวกหลักร้อยนะครับแล้วบวกกับหลักหน่วยบวก5คงที่นะครับ0บวก1เป็น1 1บวก4เป็น5 5บวก5เป็น10ใช้0 0บวก1เป็น1ได้0กับ1นะครับ อันนี้เป็นสูตรเด่น3ตัวนะครับ ใช้หลักแสน1ครั้งบวกด้วยหลักหมื่น2ครั้งบวกด้วยหลักพัน1ครั้งและบวกด้วยหลัก10 1ครั้งนะครับ บวกด้วย2คงที่เด่นตัวที่1นะครับบวกเพิ่มแต้มไปทีละ1อีก2ตำแหน่งนะครับ1บวก6เป็น7 7บวก6เป็น13 13บวก0เป็น13 13บวก5เป็น18 18บวก2เป็น20ใช้0 0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2นะครับได้0 1 2สำหรับสูตรเด่นบน4ตัวนะครับ 5บวก8คงที่นะครับใช้10บนบวก8คงที่5บวก8เป็น13 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6นะครับได้5ได้3 4 5 6นะครับผลรางวัลออก16011ดูงวดถัดไปของเรานะครับในงวดวันที่10ธันวาคมขออภัยนะครับ งวดวันที่10มกราคม2565นะครับ สูตรที่1นะครับเราได้5 6สูตรที่2เราได้7 8สูตรที่3เราได้2 3 4สูตรที่4เราได้4 5 6 7นะครับ เราเน้นไปที่6กับ7นะครับ ก็จับนะครับ52 53 54 57 58 62 63 64 67 68นะครับจับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็72 73 74 82 83 84นะครับ3ตัวนะครับ572 573 574 582 583 584 672 673 674 682 683 684นะครับ แต่4ตัวให้ใส่01เข้าไปนะครับ เลขไหลนะครับ เรามาดูสูตรวิ่งตัวเดียวกันนะครับเป็นสูตรใหม่เดินมาแค่4งวดนะครับ ที่คิดง่ายๆนะครับ เราจะใช้หลักพันบวกกับหลักร้อยนะครับแล้วบวกได้9คงที่นะครับ9บวก9เป็น18บวก9ขออภัยนะครับ ต้องเป็น7นะครับ9บวก9เป็น18 18บวก9เป็น17 18บวก9เป็น27นะครับใช้7ผลรางวัลออก4 4 8 7 4นะครับ7ก็มาในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ ต่อมานะครับ7บวก4เป็น11 11บวก9คงที่เป็น20นะครับใช้0วิ่ง0นะครับ0ก็มานะครับต่อมาครับ2บวก0เป็น2 2บวก9เป็น11ใช้1นะครับ ผลรางวัลออก0 1 5 4นะครับ1ก็มา งวดถัดมานะครับ0บวก1เป็น1 1บวก9เป็น10ใช้0นะครับผลรางวัลออก1 1 6 0นะครับ งวดถัดไปนะครับงวดวันที่10 1บวก1เป็น2 2บวก9เป็น11ใช้1นะครับ ส่วนสูตรเก่าของเรานะครับได้4นะครับ1บวก1 1บวก1นะครับเป็น2 2บวก2เป็น4นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับสูตรหวยลาวประจำงวดวันที่ 10 มกราคม 2565 นะครับ สูตรไหนเดินต่อเราก็นำเสนอต่อไปนะครับ สูตรใหม่ก็ หามาใหม่เรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นเพียงข้อมูลให้เพื่อนๆได้พิจารณากันนะครับ ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อสลาก หวยลาวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีถูกรางวัลกันนะครับ สวัสดีครับ